ครับ มื้อนี้ก็จะเว้าเรื่อง lumpy skin ต่อครับ เรื่องโรคผิวหนังงัวพุพอง โรคตุ่มนำงัวครับ ต่อจากคลิปที่แล้วครับ หลังจากฉีดให้ไปได้ 2-3 มื้อ ตุ่มมันก็ยุบลงครับ งัวตัวที่ฉีดน่ะมันก็ยุบลงครับ แต่แพรวานี่ยังบ่เป็นครับ ยังบ่ติดครับ อยู่นำกันแต่ว่าบ่ติดครับ ตัวนั้นเป็นตัวเอื้อยครับที่เป็นนะครับ แต่ว่าก็ท้องอยู่ 3 เดือนก็บ่ฮู้ว่าจะแท้งบ่ครับ เพราะฉีดยาไปกะ แต่ว่าหมอเพิ่นว่ามันก็บ่แท้งหรอกครับ ก็จะรอเบิ่งว่าตัวนั้นมันจะแท้งบ่ครับ แต่ว่าตุ่มมันก็ยุบลงแล้วครับ อยู่ในคอกครับ ก่อนออกจากคอกก็มายืนให้ถูคือเก่าครับ แพรวานี่ กำลังระบาดแฮงเลยครับ ต้องเฝ้าระวังดีๆนะครับ ไผมีงัว หลายๆฟาร์มเพิ่นก็ปิดฟาร์มแล้วครับ บ่ให้เข้า คนในคนนอกออกครับ คนในไม่ออก คนนอกบ่เข้าแล้ว ทุกมื้อนี้แต่ละฟาร์มเขาก็ปิดป้องกันกันไว้ครับ พวกที่ เพราะมันก็มีตายครับ พวกที่เป็นงัวน้อยเป็นแล้วบ่ฟ้าวไปรักษา พวกงัวน้อยก็มีตายไปหลายครับ ก็ฝากหมู่ๆที่เลี้ยงงัวครับ ก็เบิ่งงัวครับ ว่ามันมีตุ่มบ่ครับ ทำความสะอาดให้มันจั่งซี้ เฮาก็มาเบิ่งว่ามันมีตุ่มนำบ่ ถ้าเริ่มมีตุ่มนี่เฮาต้องโทรหมอมาครับ อย่าให้มันสายเกินแก้ครับ ระบาดแฮงครับ ทุกคนก็กำลังสนใจเรื่องนี้หลายครับ แต่ก่อนก็บ่ปานใดครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไผก็ถามแต่โรคตัวนี้ครับ เพราะว่ามันมีการ หมู่บ้านใกล้เคียงมันก็ตายไปนะครับ งัวน้อย ก็ต้องสนใจครับ ก็ฝากหมู่ๆทุกคนครับ ก็ให้เบิ่งงัวเจ้าของครับให้ดีๆครับ อันนี้แค่ว่าครับยังบ่ มีครับผมกับดูให้เบิ่งให้ทุกมื้อครับ ยังบ่เจอครับ ตัวที่เป็นนั่นเป็นเอื้อยเพิ่นครับ แต่เป็นยังบ่หลายครับ 5-6 ตุ่มครับเกิดอยู่ข้อครับ ก็เป็นไข้ซึม ก็บ่ได้เอาหมอมาฉีดก็ ฉีดแล้วก็ ยังแมลงมากินยาได้คือเก่าครับเคี้ยวเอื้องกินยาได้ตามปกติครับ ไปเบิ่งแผลมันก็ยุบลงอยู่ครับ ตุ่มมันก็ยุบครับ